และก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครใหม่ระดับ UR จะทำการอัปเดตรายละเอียดทั้งหมดลงมาสู่ในตัวเกม และก็ในส่วนของวันนี้มีการอัปเดตมาใหม่นะครับเป็นในเรื่องของการ์ดที่เราสามารถสวมใส่ได้ทั้งหมด 3 ชิ้น จากเดิมเนี่ยอัพดาวได้แค่ดาวเหลืองทำ status ได้แค่ 5 ช่อง แต่นี่ครับของใหม่จัดไปเลยครับการ์ดแดงจากเหลืองมาเป็นแดงบอกเลยว่าโคตรโหด อีกทั้งยังมี dungeon เพิ่มเติมมาใหม่ด้วยนะบอสในส่วนนี้เป็นอะไรที่โคตรยากจัดๆและดูหัวเมลสกาด SSR บวกดิโคตรน่าเกลียด เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Man Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกม และ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนอ๋อสำหรับวันนี้ไม่ได้มาทำการอัปเดตรายละเอียดตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์จีนนะฮะเนื่องจากนะตอนนี้ข้อมูลต่างๆของตัวละครตัวใหม่ล่าสุด Hellfire Flame ระดับ UR ยังไม่ได้ปรากฏออกมาภายในตัวเกม อีกทั้งการ spoil ก็ยังไม่มีหลุดออกมาเช่นเดียวกัน แต่สิ่งภายในเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้ที่ผมจะมาพูดถึงเลยนั่นก็คือการ์ด buff ตัวละครนะครับที่เขาอัปเดตมาใหม่ ในเรื่องของการ์ด buff ตัวละครเนี่ยจะอยู่ที่ช่องที่ 3 ตรงนี้เลยนะ ซึ่งเขาสามารถสวมใส่ได้ทั้งหมด 3 ชิ้น ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีการ์ดตัวนี้อยู่เนี่ยก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่ามันหาค่า status ได้โคตรของโคตรดี แถมการรีแต่ละครั้งเนี่ยมันก็หาได้ยากด้วยนะ เพราะว่าการรีแต่ละครั้งเราสามารถหาได้สูงสุดอยู่ที่ 5 ช่อง รวมไปถึงเรายังสามารถอัปเกรดดาวให้มันได้อีกนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีการ์ด buff speed การ์ด buff เลือดการ์ด buff ความเร็วการ์ด buff critical ตรงเนี้ยมันจะช่วยเราเยอะมากๆนะครับในการทำ status เหล่านั้น แต่ณเวลานี้ณปัจจุบันตอนนี้การ์ดของเขามีการอัปเดตมาใหม่นะครับผมจากปกติเป็นการ์ดสีทองสีเหลืองนะ ตอนนี้เราสามารถอัปเกรดขั้นสูงสุดได้เป็นการ์ดแดง ซึ่งถ้าเกิดเราทำการอัปเกรดมาแล้วนะครับก็จะมีค่า status พิเศษโผล่มาให้เราด้วยนะจำนวน 2 ชิ้น ส่วนดาวก็ยังคงอัปเกรดได้เหมือนเดิมนะครับผมเป็น 1 ดาวเหลืองหรือว่า 6 ดาวเหลือง 5 ดาวเหลืองก็ว่ากันไป แต่การอัพดาวยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราสามารถอัปเกรดมาเป็นดาวม่วงได้ด้วย โอ้โห บอกเลยว่าโค ตรดีนะครับผมดีแบบดีจัดๆแถมไอการอัปเกรดดาวม่วงตรงนี้มันมีอักษรพิเศษอะไรตรงนี้ด้วยนะครับผมหรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนค่า status ที่เพิ่มเติมนะวัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็จะเป็นปากกานะครับผมในส่วนนี้เนี่ยเมื่อเราเอามาแล้วก็กด refresh นะครับหาค่า status อื่นๆที่เราอยากจะได้สมมุติเราอยากจะได้ความเร็วก็ลองหากันดูเผื่อจะมีเมื่อเราได้มาแล้วเราก็มาทำการอัพดาวม่วงซะนะครับจากปกติเนี่ยของผมได้เป็นการ์ดโจมตีนะครับผม 0.5% ก็เพิ่มเติมมาเป็น 3% เลยถ้าเกิดว่าเราอัพ1ดาวม่วงและลองคิดดูถ้าเกิดว่ามันมีการ buff speed หรืออัตราการติด critical เนี่ยโอ้โหการบวกดาวม่วงตรงนี้ไปเนี่ยจะโหดโคตรๆเลยนะแต่ละทีแถมการหาค่า status ต่างๆ5หลักก็ยังคงมีเหมือนเดิมส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็มีตรงนี้ครับผมทั้งหมด4ช่องเดี๋ยวผมลองทำการปลดล็อกดูนะว่าจะได้อะไรมาบ้างอันแรกก็จัดไปเลยครับพลังโจมตี 4.04% โอ้โหอันนี้คือเยอะมากนะครับแต่ปัญหาคือเจ้าตัวคิงของผมมันไม่ได้ใช้พลังโจมตีลองกดหาค่าอื่นกันดูครับผมโอ้โหเป็นป้องกันกดอีกครั้งหนึ่งครับเป็นครั้งที่3นะเราเองก็จะปลดล็อกมา2ช่องนะครับถ้าเกิดว่าเรากดค้นหาไป6ครั้งมันก็จะปลดล็อกช่องที่3กดรีไปจนถึง12ครั้งก็ปลดล็อกช่องที่4เนี่ยเราสามารถกดรีแบบนี้ได้เรื่อยๆนะแถมเราสามารถล็อกค่า status ตรงนั้นได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งคือค่า status มันให้เยอะมากๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมได้พลังโจมตีสูงสุดคือ 7.84% ในส่วนนี้นี่คือเยอะมากๆแล้วก็ยังมีการสลับค่า status แต่ละอันได้ด้วยส่วนค่า status หลักๆตรงนี้อย่าเอาไปเทียบครับบอกเลยว่าเทียบไม่ติดจริงๆเพราะเวลาเราได้ speed หรือว่าได้ค่าพลังโจมตีมาเนี่ยมันจะอยู่ที่สักประมาณ 2% 3% เองมั้งในส่วนของการหาการ์ดตรงนี้นะเดี๋ยวผมลองกดค้นหาให้ดูนะครับว่าการโจมตีมันจะได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์แต่ณตอนนี้ได้มาเป็นหลักหน่วยเท่านั้นครับอารมณ์คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ส่วนการเพิ่มการ์ดแดงเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มจัดๆแต่ปัญหาก็คือดวงในการรีค่า status นั่นแหละเพราะขนาดไอ้การ์ดทองตรงเนี้ยรียังไงของดีๆมันก็ไม่เคยจะได้นะและนี่ดันทำมาเป็นการ์ดแดงเข้าไปอีกโอ้โหบวกกันละนาวครับคุณผู้ชมต่อมาก็นี่เลยครับเป็น dungeon ใหม่สีม่วงตัวละครที่เราจะโจมตีเนี่ยจะมีตั้งแต่ตัวละครระดับ SSR บวก2ตัวนะนั่นก็คือเมลสกาด SSR บวกและก็จะมีโกลิบาส SSR บวกส่วนอีก1ตัวก็จะเป็นโบรอสระดับ UR ภายใน dungeon ตรงนี้เราเองก็จะสามารถฟาร์มการ์ดได้นะหรือว่าวัตถุดิบในการไปทำการ์ดกรอบแดงนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยก็มาจัดตีกันได้แบบเน้นๆนะส่วนการจัดทีมลง dungeon ต้องจัดทั้งหมด3ทีมนะใช้ตัวละครทั้งหมด12ตัวโอ้โห อะไรมันจะเกินเบอร์ขนาดนั้นครับพี่น้องคือมันใช้เยอะเกินครับเยอะแบบเยอะมากๆนะไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับเพื่อนๆท่านใดเป็นสายฟงสายฟรีแล้วมีตัวละครน้อยๆเนี่ยไม่น่าจะผ่านกันอย่างแน่นอนครับในส่วนนี้คือมันจัดตัวละครเยอะมากแล้วด่านแต่ละด่านผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายๆนะเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปโจมตีให้ดูแล้วกันเริ่มกันมาที่ทีมแรกเลยนะครับกดข้ามกันไปหวังว่าน่าจะผ่านนะก็ผ่านกันมาได้แบบชิวๆครับต่อมาทีมที่2ก็เรียบร้อยครับผมเละกันไปบอกเลยว่ายากมากสำหรับ dungeon ใหม่อันนี้นี่ ต้องเป็นคนที่มีตัวละครเยอะจริงๆ แล้วก็มีของเยอะด้วยนะ เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบการ์ด buff อันใหม่นะครับผมเป็นการ์ด buff ระดับ UR ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ และก็นะตอนนี้ทางตัวเกมมีกิจกรรมต้อนรับตัวละครตัวใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะบอกเลยว่าของรางวัลนี้แจกกันแบบตึงๆ เพราะว่าตารางการแจกตรงนี้มีตั๋วม่วงนะครับผมแจกให้กับเราทั้งหมด 10 ใบมูลค่าเนี่ยแพงกว่าตั๋วดำเยอะมากๆนะ แต่ส่วนรูปร่างภายในเกมของเจ้าตัว Hellfire Flame ระดับ UR ก็ยังไม่ปรากฏออกมาให้เราได้ดูรายละเอียด skill สักที รวมไปถึงนะตอนนี้กิจกรรมการเปิดหาตัวละครแบบการันตีนะครับตัวละครระดับ SSR ก็โผล่กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวละคร SSR ที่เราจะได้รับนะก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมคือเราเปิดได้เรื่อยๆนะวันละ1ครั้งถ้าเกิดว่าใครเป็นสายฟรีส่วนใครที่เป็นสายเติมเนี่ยคาดว่าน่าจะได้วันละ 2 ครั้งนะครับ SSR เนี่ยมันได้ทุกๆ roll อยู่แล้วเผลอๆอาจจะมี SSR ทั้งหมด 2 ตัวนะอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าแต่จากเท่าที่ผมเปิดมาหรือว่าเคยเปิดมาได้แค่ 1 ตัวเท่านั้นนะในเรื่องของตัวละครระดับ SSR แล้วก็ตู้กาชาตั๋วแดงทั่วไปนะตอนนี้ตัวละครเก่าๆนะครับที่เคยลงตู้ตั๋วดำมันมาลงในหน้าต่างตรงนี้ครบเกือบจะหมดแล้วนะสำหรับพวกตัวละครที่เป็น limited จากเท่าที่ผมไล่ดูเนี่ยน่าจะมีครบแล้วนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยใครที่เปิดตัวละครตั๋วแดงนะก็ได้รับพวกตัวเก่าๆไปกันแบบเต็มๆแน่นๆสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน